สวัสดีค่ะเด็กๆ Hello student วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของการเขียนจำนวนนับไม่เกินแสนค่ะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ โดยคุณ KruPim นะคะ คุณครูจุฑาทิพย์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราดูจุดประสงค์ของการเรียนนะคะ จุดประสงค์ของการเรียนนะคะ ก็ 1 เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือ แสดงจำนวนไม่เกิน 100,000 ได้นะคะและ 2 สื่อสารและสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ว่าการเขียนจำนวนนับไม่เกินแสนเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะต้องมาทบทวนในส่วนของค่าประจำหลักก่อนเลยค่ะ นักเรียนยังจำกันได้ไหมเอ่ยว่าค่าประจำหลักของทางคณิตศาสตร์เนี่ยมีหลักอะไรบ้าง นะคะ แล้วการเริ่มหลักเนี่ยเริ่มจากทางไหนคะนักเรียน ติ๊กตอกติ๊กตอก เริ่มจากทางขวามือก่อนนะคะ ขวามือไปซ้ายมือนะคะ โดยนะคะนักเรียนมาดูตารางอันนี้ค่ะตารางค่าประจำหลักนะคะ ก็จะเริ่มจากทางสีม่วงนะคะสีม่วงเนี่ยเป็นค่าหลักอะไรคะ ค่าหลักหน่วยนะคะ ต่อไปก็ต้องเป็นหลัก10แล้วก็หลักร้อย สีส้มหลักพัน สีเขียวหลักหมื่น สีชมพูหลักแสน และสีเหลืองหลักล้านนั่นเองค่ะ พูดง่ายๆนะคะ ก็คือจะหลักหน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น แสน ล้านนั่นเองค่ะ นะคะ ในเมื่อนักเรียนรู้แล้วว่าค่าประจำหลักเนี่ยมีเท่านี้นะคะ ก็ไปดูตัวอย่างข้อที่ 1 กันค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นตารางแสดงจำนวนนะคะ ตารางแรกเนี่ยแสดงจำนวนเท่าไหร่คะนักเรียน เท่าไหร่เอ่ย100นะคะ100นะคะ แสดงจำนวน100และตารางที่2แสดงจำนวน10ค่ะ10นะคะ และตารางสุดท้ายคือ1นั่นเองนะคะ ตารางพวกนี้นะคะ ก็เปรียบเสมือนในเรื่องของหลักเลยนะคะ ก็เริ่มจากหลักหน่วย10ร้อยนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูโจทย์ข้อนี้กันค่ะ นักเรียนคิดว่าตารางอันนี้นะคะ มีจำนวนเท่าใด มีจำนวนเท่าไหร่คะนักเรียน นักเรียนจะมานั่งนับไปทีละช่องทีละช่องไหมคะ ไม่นะคะ เราก็จะแยกนะคะ แยกโดยนะคะ ในนี้นะคะก็จะมีตารางของร้อยแล้วก็ตาราง10และก็ตาราง หน่วยนะคะ ก็คือเริ่มแรกเลยตารางแรกเนี่ยร้อยเนี่ยมีทั้งหมดอยู่กี่ร้อย 100ถูกไหมคะต่อไป ตาราง10มีอยู่ทั้งหมด4อัน4อันก็จะต้องเป็น40และตาราง1หน่วยเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด7อันโอเคค่ะแล้วจำนวนพวกนี้นะคะก็จะรวมกันได้เท่ากับ147นั่นเองค่ะ มันก็เหมือนการเขียนในรูปของการกระจายถูกไหมคะกระจายตามหลักเลยค่ะนะคะต่อไปค่ะมาดูตัวอย่างอีกข้อหนึ่งค่ะ ตัวอย่างในข้อนี้นะคะนักเรียนจะเห็นว่าแผ่นตาราง100เนี่ยมีอยู่ทั้งหมดกี่แผ่นคะนักเรียน4แผ่นก็คือเท่ากับ400ถูกไหมคะ ตาราง10มีไหมคะช่อง10มีไหมไม่มีใส่0นะคะและตารางหน่วยก็มีอยู่กี่อัน5อันก็คือ5หน่วยนะคะเราก็จะเอาจำนวนทั้งหมดนี้เช่นเดิมนะคะมารวมกันนะคะได้เท่ากับ405ค่ะนักเรียนจะเห็นว่าเนี่ยตารางช่อง10เนี่ยมันไม่มีใช่ไหมคะมันก็จะเป็น0นะคะในการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนเนี่ยมันก็จะได้เท่ากับ405นั่นเองค่ะ เรามาดูในแผ่นตารางของการแสดงจำนวนอันนี้บ้างนักเรียนจะเห็นว่าแผ่นตารางเนี้ยมีเป็นตาราง100ถูกไหมคะแต่มีอยู่ทั้งหมดกี่อันมีทั้งหมดกี่อันเดี๋ยวช่วยคุณครูนับนะคะช่วยคุณครูนับนะอ้าว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มีอยู่ทั้งหมด10แผ่นถูกไหมคะตารางร้อยเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด10แผ่น หรือมันเท่ากับ10ร้อย แปลกไหม10ร้อย10ร้อยนะมันก็จะแสดงให้เห็นว่าตารางร้อยเนี่ย10แผ่นแสดงจำนวนเท่ากับ10ร้อยแต่เดี๋ยวนี้มีใครเรียก10ร้อยไหมคะนักเรียน ไม่มีใครเรียก10ร้อยค่ะแต่เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไร เรียกอย่างหนึ่งว่าอะไร10ร้อยเนี่ยเรียกอย่างหนึ่งว่าอะไรคะนักเรียน มีใครรู้บ้าง เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า 1,000 นั่นเองค่ะ10ร้อยนะคะตาราง เนี้ย10ร้อยก็คือเท่ากับ 1,000 นั่นเองก็จะได้เป็นก้อนนี้มานะคะเนี่ย นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างในข้อนี้กันนะคะนักเรียนจะเห็นว่าตาราง 1,000 เนี่ยมาแล้วตาราง 1,000 มีอยู่กี่อันคะมีอยู่1อันก็คือ 1,000 ต่อไปตารางร้อยตารางร้อยมีอยู่2ก็คือ200นะคะต่อไปตาราง10มีอยู่ทั้งหมด4อันก็คือ40นั่นเองต่อไปช่องหน่วยก็มีอยู่ทั้งหมด8อันก็คือ8หน่วยนะคะเราก็เอาจำนวนพวกนี้นะคะมารวมกันนะคะมาในรูปของการกระจายเลยมารวมกันก็จะได้เท่ากับ 1,248 นั่นเองค่ะ นักเรียนจะเห็นอะไรเอ่ยเห็นอะไรเพิ่มขึ้นมา นักเรียนนะคะก็จะเห็นเครื่องหมายของเครื่องหมายอะไรเครื่องหมายอะไรเครื่องหมายจุลภาคนะคะจุลภาคนะคะเราจะเห็นเครื่องหมายจุลภาคเนี้ย ขึ้นมาก็เมื่อจำนวนนั้นมีจำนวนตั้งแต่4หลักขึ้นไปนะคะเราก็จะเขียนเครื่องหมายจุลภาคไว้เนี่ยขั้นระหว่างตัวเลขในหลักร้อยกับหลักพันนะคะเราก็จะเขียนในหลักร้อยกับหลักพันนะคะนักเรียนอย่าลืมนะเครื่องหมายจุลภาคนะคะจะขั้นในระหว่างหลักร้อยกับหลักพันโอเค เดี๋ยวเรานะคะจะมาดูในการแสดงจำนวนโดยใช้ลูกคิดบ้างนักเรียนเคยเห็นลูกคิดไหม นี่เลยหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยมีแท่งๆอย่างเงี้ยแล้วก็มีลูกกลมๆนะคะเอาไว้ใส่ในแต่ละหลักนะคะนักเรียนก็จะเห็นว่าเนี่ย มันก็จะแบ่งชัดเจนเลยว่ามีหลักอะไรบ้างนะคะก็มีหลัก เริ่มจากหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันนะคะจะแสดงให้ชัดเจนเลยว่าหน่วยสิบร้อยพันนะคะจะขยับขึ้นไปทางขวามือไปซ้ายมือนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทีละช่องว่า ในลูกคิดเนี่ยแต่ละช่องเนี่ยแต่ละหลักเนี่ยมีกี่ลูกมั่งเริ่มจากหลักพันก่อน หลักพันเนี่ยมีลูกคิดอยู่ทั้งหมดกี่ลูกคะมีอยู่ทั้งหมด4ลูกก็คือ 4,000 หลักร้อย2หลักสิบ5และหลักหน่วย4ลูกโอเค เราก็จะเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกพวกนี้ได้ว่าอะไรคะนักเรียน ได้ว่า 4,254 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะต่อไปตัวเลขไทยก็จะเขียนได้ว่า 4,254 เช่นกัน และเขียนเป็นตัวหนังสือนะคะต้องสะกดให้ถูกนะก็คือ 4,254 นั่นเองยากไหมเอ่ยไม่ยากเลยใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างในข้อนี้กัน ตัวอย่างในข้อนี้นะคะนักเรียนก็จะเห็นว่าโอ้มีอยู่แท่งเดียวเลยมีอยู่หลักอะไรหลักอะไรเอ่ย มีอยู่หลัก พันนั่นเองหลักพันนะคะหลักพันนักเรียนบอกครูซิว่าลูกคิดในหลักพันเนี้ยมีอยู่ทั้งหมดกี่ลูกเอ่ย เดี๋ยวคุณครูให้เวลานับ มีอยู่ทั้งหมด ครูพิมพ์นับได้10ลูกนะคะมีอยู่ทั้งหมด10ลูก แล้วแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรคะนักเรียน เขาเรียกว่า10พันไหมนักเรียน10พันไหม เขาไม่เรียกว่า10พันแต่เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรเอ่ย ว่าอะไร ว่า 10,000 ทำไมถึงเป็น 10,000 ก็คือจำนวนในหลักพันเนี่ยมันเต็ม10แล้วใช่ไหมคะนักเรียนเราก็เอา1ลูกเนี่ยไปใส่ในหลักหมื่นนะคะ1ลูกแล้วก็ เอาส่วนที่เหลือเนี่ยออกไปเลยแล้วก็จะได้เป็นอะไร 10,000 นั่นเองค่ะดังนั้นมันจึงเท่ากับว่า 10,000 เท่ากับ 10,000 จำไว้นะคะนักเรียน 10,000 เท่ากับ 10,000 นะคะดังนั้นตัวเลขฮินดูราบิกเนี้ยจึงเขียนได้เท่ากับว่า 10,000 10,000 นะถูกต้องนะนักเรียนดูนะ 10,000 เนี่ยจะมีตัวเลขจำนวนตัวเลขทั้งหมดกี่ตัว5ตัว1 2 3 4 5 5ตัวถูกไหมคะแล้วก็มี เครื่องหมายจุลภาคขั้นไว้นะคะต่อไปเราก็จะเขียนเป็นตัวเลขไทยและก็ตัวหนังสือได้เท่ากับ 10,000 นั่นเองค่ะ โอเคไหม งั้นเรามาลองทดสอบกันในข้อนี้กันค่ะนักเรียน นะคะครูจะให้นักเรียนนะคะช่วยครูบอกหน่อยว่าในแต่ละหลักเนี่ยมี ค่าเท่ากับเท่าไหร่บ้าง เราเริ่มจากหลักหมื่นก่อนก็ได้ค่ะหลักหมื่นก่อนนะคะหลักหมื่นมีลูกคิดอยู่กี่เท่าไหร่คะ1ค่ะต่อไปนะคะหลักพันมีลูกคิดอยู่เท่าไหร่คะ มีลูกคิดอยู่5ลูกถูกไหมคะก็คือ 5,000 และหลักร้อยมีอยู่100หลักสิบมีอยู่2 10ก็คือ20ถูกไหม หลักหน่วยมีทั้งหมด4ก็คือ4หน่วยโอเคไหม เราจะมาเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะของจำนวนนี้ได้เท่ากับว่า 15,124 นะคะ 15,124 นะคะจากนั้นเราก็เขียนตัวเลขไทยนะคะแล้วก็ตัวหนังสือนะคะตัวหนังสือนะคะจำไว้เลยว่าต้องเขียนให้ถูกต้องนะคะสะกดให้ถูกต้องนะคะ 15,124 โอเคไหม ต่อไปมาดูตัวอย่างในข้อต่อไปค่ะช่วย KruPim เหมือนเดิมเลยนะคะมีอยู่ทั้งหมด5หลักนะคะก็คือหน่วย10ร้อยพันหมื่นนะคะเรามาดูในหลักหมื่นก่อนค่ะหลักหมื่นมีอยู่เท่าไหร่เอ่ย มีอยู่ 60,000 หลักพันไม่มีก็ใส่0หลักร้อยหลักร้อยมีอยู่8ลูกก็คือ800หลักสิบไม่มีก็ใส่0และหลักหน่วยมีอยู่2ลูก2ลูกก็คือ2หน่วยนั่นเองค่ะเราจะเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ว่า 60,802 60,802 นะคะเราก็ใส่เครื่องหมายจุลภาคขั้นระหว่างหลักร้อยกับหลักพันโอเคจากนั้นก็เขียนตัวเลขไทยนะคะตัวเลขไทยนะคะและเขียนตัวหนังสือว่า 60,802 60,802 นะคะ เราจะไม่เขียนว่า 60,802 อะไรอย่างนี้นะคะไม่ห้ามเด็ดขาดไม่มีค่ะในหลักนั้นไม่มีจำนวนนั้นก็ไม่ต้องเขียนลงไปค่ะเราก็เขียนจำนวนที่มีนะคะก็คือ 60,802 60,802 นะคะเวลาเขียนเป็นตัวเลขเนี่ยเราก็จะเอาเลขศูนย์คั่นไว้แต่เวลาเราเขียนตัวหนังสือเราไม่ต้องเขียนศูนย์ลงไปนะเขียนให้ตรงเลยเขียนเป็นคำพูดเลยก็คือ 60,802 โอเคนะคะเรามาดูตัวอย่างอีกข้อหนึ่งค่ะ ข้อนี้นะคะก็มีอยู่เหมือนเดิมเลยก็คือมีอยู่ทั้งหมด5หลักเช่นเดิมนะคะหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นนะคะเรามาดูหลักหมื่นก่อนเลยเริ่มต้นหลักหมื่นหลักหมื่นมีกี่ลูก มีกี่ลูกคะนักเรียนมีอยู่9ลูกก็คือ 90,000 และหลักพันมีอยู่ 5,000 และหลักร้อยมีอยู่100หลักสิบมีไหมคะ ไม่มีก็ใส่0และหลักหน่วยมีอยู่1หน่วยนะคะเราจะเขียนเป็นตัวเลข ฮินดูอาราบิกได้อย่างไรคะนักเรียน เราจะเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ว่า 95,101 95,101 นะคะ เราจะไม่พูดว่า 95,101 นะไม่มีนะคะในจำนวนนี้1ในหลักหน่วยเนี่ยเราจะแสดงเป็น1นะคะเพราะว่ามันไม่ได้สตาร์ทที่1มันจะเป็นหลักของ การเกินไปแล้วก็คือจะเป็น1นะคะนักเรียนเราจะเขียนเป็นเลขไทยว่า 95,101 ค่ะเป็นคำพูดก็เป็นตัวหนังสือก็คือ 95,101 นะคะไม่มีใครเขียนมาบอกให้KruPimนะคะว่า 95,101 ไม่มีค่ะนักเรียนมีแต่ 95,101 ค่ะนักเรียน โอเคนะคะนักเรียนนะคะก็จะเข้าใจว่าในจำนวนของ5หลักเนี่ยก็จะมีตั้งแต่หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันแล้วก็หลักหมื่นนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราจะสรุปผลกันได้ว่านะคะจำนวนเนี่ยจำนวน เท่าไหร่คะจำนวน1อะไร 10,000เนี่ยจำนวน 10,000เนี่ยจะเป็นจำนวนที่มีกี่หลักคะนักเรียน 5 หลักโอเคจะแสดงจำนวนได้5หลักนะคะถ้าเขียนแสดงด้วยลูกคิดเนี่ยเราจะเริ่มอ่านจากทางไหนไปทางไหนทาง ขวาไปทางซ้ายนะคะเราจะเริ่มจากทางขวาไปทางซ้ายเราก็จะอ่านว่าหน่วย10ร้อยพันหมื่นนั่นเองค่ะ นักเรียนสงสัยตรงไหนหรือเปล่าคะ นักเรียนก็จะสรุปได้แบบนี้ว่าจำนวนที่ไม่เกิน100,000ก็คือจำนวนที่มีตั้งแต่ เท่าไหร่จำนวนไม่เกินแสนก็คือตั้งแต่1จนถึง หลักหมื่นนั่นเองนะคะก็คือไม่เกินแสนก็คือตั้งแต่9ตั้งถึง 99,999 นู่นโอเคนะคะ วันนี้นะคะคุณ KruPim ก็จะขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะคุณ KruPim ก็ขอบคุณนักเรียนนะคะที่ตั้งใจมาถึงตรงนี้เลยนะคะหากมีข้อสงสัยอะไรสอบถาม KruPim มาได้ทางไลน์เช่นเดิมเลยนะคะค่ะเดี๋ยวเรา KruPim ก็จะมอบหมายงานในไลน์นะคะเช่นเดิมค่ะค่ะวันนี้ก็สวัสดีค่ะ